ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้หัวข้อ topic วันนี้ ซื้อหุ้นกู้ ที พี ไอ โพลีน เพาเวอร์ สามแสนห้าหมื่น บาท อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท ที พี ไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือ ประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ หุ้นกู้เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของบริษัท ที พี ไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดสาม นะครับ อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดแปด ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ และชำระดอกเบี้ยงวดสุดท้ายไม่ ในวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ เสนอขายไม่เกิน สอง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพัน ล้านบาทนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท ภายใต้โครงการตราสารหนี้นะครับ ปี สองห้าหกหก ประกอบไปด้วย โครงการหุ้นกู้วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าหมื่น ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่ง โดยเป็นวงเงินในลักษณะหมุนเวียนนะครับ ซึ่งรวมถึงเพิ่ม วงเงินการเสนอขายนะครับ ถ้ามีที่ได้รับการเปิดเผยเพิ่มเติมในแบบนะครับ และโครงการตั๋วแลกเงินทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่งนั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ คือ A ลบแนวโน้มดับเครดิต ลบโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ระยะเวลาการเสนอขายวันที่ ยี่สิบแปด เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกแปด เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ และผู้ลงทุนสถาบัน สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบัน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชนนะครับ บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทย จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทย เอ็กซ์ปริง จำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทย จำกัดมหาชน เสนอสำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น คือธนาคารธนาคารอาหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สำหรับการเสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ ไม่รวมผู้ลงทุนสถาสถาบันและสหกรณ์ได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีอยุธยาจำกัด มหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี อาร์ เอส International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Beyond จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ Blue Belt จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ Financier ไซรัสจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ หุ้นกู้นะครับ ที พี ไอ โพลีน เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆสามเดือน สาม เดือนให้ดอกเบี้ยทีหนึ่ง เงินต้น สามแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จำนวนวันนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกนะ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท สี่สิบห้า สตางค์ เดือนที่ สี่ถึงหก นะครับ จำนวนวัน เก้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสามร้อยสิบห้า บาท แปดสิบเก้า สตางค์ เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบสาม สตางค์ เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสอง วัน ดอกเบี้ยให้รับ สามพันสามร้อยห้าสิบสอง บาท สามสิบสาม สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดคือ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท หัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เหลือนะครับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ อัตราดอกเบี้ย สรุปเงินต้นนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท บวกอัตราดอกเบี้ย ห้าหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เป็น สี่แสนหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท อัตราดอกเบี้ยนี้นะครับ รับไป ก่อนจากการใครมีคำถามเกี่ยวกับหุ้นกู้สามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับหุ้นกู้ตัว ที พี ไอ โพลิน จำกัดมหาชนได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะมาพูดคุยกันว่านะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้จะได้เท่าไหร่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ
คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายใน หนึ่ง ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน สอง ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ